โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง ซึ่งเป็นสาขาของโรงเรียนกาญจนดิษฐ์วิทยาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ใช้อักษรย่อ ทจุด ฟจุด วจุด ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลกรูด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สุราษฎร์ธานีชุมพร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เอกลักษณ์โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา วิถีพอเพียง ร้อยเรียงภูมิปัญญา นำพาสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา งามจรรยามารยาท สวยสะอาดรอยยิ้ม สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวฟ้า โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ หกสิบเอ็ด ตารางวา มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสิริรัตน์ มลิชู ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเฟืองวิทยา ข้อมูลฝ่ายบริหารและบุคลากร ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ นำโดย นางสาวปิยวรรณเพชรพรหม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวธัญรัตน์ทองนุ่น นายตะวันบุญนาถ และนางสาวจันสุดาบุญแก้ว กลุ่มบริหารงานบุคคล นำโดย นางชุตินันท์ราชหวาง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวจุฑาทิพย์ถนนแก้ว และนางสาวจินดานุชยวนเกิด กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นำโดย นางประภาสีทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางวิภาดาปานแก้ว นางสาวดุจกมลจินดาวงศ์ และนางวรังคนางเล็กบรรจง กลุ่มบริหารงานทั่วไป นำโดย นางสรัญญาร่มเย็น หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นายชัยวัฒน์บรรละวานิช และนางสาวลัคนาส้มแก้ว กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นำโดย นายเจริญยศทองนอก หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ว่าที่ร้อยตรีหญิงพรศรีแก้วเกลี้ยง และนางสาวพัชราภรณ์พันเจริญ ผลงานสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานยอดเยี่ยมเหรียญทอง ด้านการนิเทศติดตามและประเมินผลภายในสถานศึกษา ในการคัดเลือกแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานศึกษาธิการภาค ห้า ได้รับรางวัลดีเยี่ยมประเภทสถานศึกษา สหวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีหนึ่ง ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice for Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการคัดเลือกได้รับทุนดำเนินโครงการ หนึ่งในสิบ ระดับประเทศ อิฐบล็อกเรืองแสงจากเปลือกหอยนางรม โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบสี่ จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อิฐบล็อกเรืองแสงจากเปลือกหอยนางรม โครงการ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบสาม ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มพลังงาน วัสดุ และเคมีชีวภาพ จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สิบเจ็ด เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง และระดับชาติ สี่ เหรียญทอง และ สาม เหรียญเงิน นอกจากนี้ยังมีผลงาน Best Practice ในการจัดการเรียนการสอนของครูในโรงเรียน ซึ่งได้รับรางวัลอีกมากมาย
ได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้า เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง ชนะเลิศ ห้า รายการ และล่าสุดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ โครงการประกวดผลงานนวัตกรรม จี แพส ห้า สเต็ป สำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลง สองพันยี่สิบสาม โดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พอว ร่วมกับ แปด มหาวิทยาลัยชั้นนำ
ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนท่าเฟืองวิทยา ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนด้านต่างๆ จนเกิดเป็นโรงเรียนท่าเฟืองวิทยา โรงเรียนดีประจำตำบล ขอบคุณค่ะ